พระก็เรื่องก่อสร้าง จริงๆเรื่องปวดหัว นะ ปวดหัว เป็นภาระ ไม่สนุก เราไม่ได้บวชมาเพื่อก่อสร้าง แล้วบวชมามันหนีหนีเรื่องที่เรา ขี้เกียจจะเจอทุกข์แล้ว แล้วก็ต้องมากลับมาเจอทุกข์อีก อย่างเงี้ย <laughs> สมัยผมอยู่กับหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อพูดไว้บ่อยมากว่า ถ้ากิจของจิตใจของเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ อย่าริทำอะไรนะ หลวงพ่อจะเตือนอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเราทำในระหว่างที่เรายังปฏิบัติใจยังไม่สมบูรณ์แบบ มันเหนื่อย มันเหนื่อยทั้งทั้งใจที่เกี่ยวเนื่องกับโลกโลกแล้วก็เหนื่อยทั้งใจที่ต้องคอยมาระวัง ระวังความไม่สงบของตัวเราเองระวังความคิดของตัวเราเองมาหลายระวังถูกไหมล่ะ การเป็นภิกษุในพระศาสนา กิจของเราไม่ได้กิจเพื่อต้องการจะมา ใส่ใจในเรื่องที่ใครจะได้รับอะไรจากเราในระหว่างที่เรายังปฏิบัติอยู่ เพราะเมื่อเรายังปฏิบัติอยู่เราไม่สามารถให้อะไรกับใครเขาได้ นอกจากการจาริก เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด เที่ยวหาอยู่ในที่ที่สงบก็เรียกกายวิเวก หาที่จิตมันสงบวิเวก บนต้นไม้อย่างนี้เป็นต้น อยู่ในความเรียบง่ายไม่ต้องการสะสมอะไรเป็นภาระ เพราะว่าภาระของการสะสมในระหว่างศึกษาปฏิบัติมันเป็นเสี้ยนหนาม เดี๋ยวมันเป็นนิวรณ์ก็ได้ มันจะมาฝางริดรอนความสงบในจิตใจของเราอย่างมากเลย นั่นอย่างหนึ่งนะ การที่เราท่องเที่ยวจาริกเราไปแสวงหาครูบาอาจารย์หรือแสวงหาความรู้ที่เหมาะสมกับจริตนิสัยของเรา หรือว่ามันตรงกับเส้นทางที่เราเคย ทำของเรามาแต่ก่อน แล้วเราก็ได้เจอแล้วล่ะเราก็จะทำของเราต่อไป เพื่อให้ความสมบูรณ์ในเรื่องของ ความปรารถนาที่เราได้มาบวชในพระศาสนา มันสำเร็จ ถ้าเราอยู่อย่างฆราวาส เราก็สร้างได้ คนอย่างฆราวาสที่เขาสร้างวัดได้สร้างสำนักปฏิบัติได้สร้างอะไรได้ก็มีเยอะแยะไป เขาก็ทำสำเร็จได้มันไม่ใช่ของยาก เพราะมันแค่ใช้กำลังใจ ส่วนเรื่องทุนทรัพย์มันเป็นเรื่องของคนที่เขาเห็นกำลังใจเรา ว่าเราตั้งใจทำจริง เราไม่ได้โลภ เราไม่ได้ทำเพื่อต้องการได้หน้าได้ตาเราไม่ได้ทำชื่อเสียงอะไรเราทำเพราะเราหวังให้มันเกิดประโยชน์ เป็นส่วนรวมจริงๆงั้นคนที่เขามีใจแบบเราเขาเห็นเราทำเขาก็ศรัทธาในความตั้งใจของเราเห็นว่าเราทำจริงนะ เราทำจริงเรากล้าทำจริงเรานั่นจริงเขาก็ร่วมกัน ร่วมกันทำคารวะเขาก็ร่วมกันทำมันก็สำเร็จ ไม่ได้มีอะไรยาก เรื่องก่อสร้างไม่ใช่เรื่องหนัก เพราะมันเป็นเรื่องภายนอก มันไม่ต้องใช้สติปัญญามาก แต่มันเป็นภาระที่วุ่นวายสำหรับนักบวชมากที่สุดเลย มันเรื่องมันเป็นเรื่องหนักเกินไปเพราะคนบวชเนี่ยเขาทิ้งแล้วนะ กับการที่จะมาทำอะไรแบบทางโลกแล้วเขาอยากนั้นเขาจะมาบวชทำไม การบวชของเรามันแค่มีบาตรใบปัจจัยจีวรเราอยากไปไหนเราก็ไป ทุกที่ที่เราเหยียบย่างไปในโลกใบเนี้ย เราไปได้อย่างสง่างามผ่าเผย เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาอะไรกับเราเลยเพราะเราไม่ได้ไปประทุษร้ายใครเขา เรามีแต่เจริญเมตตาเราก็เดินของเราไป ถึงเวลาเราก็อยู่ในที่ที่อันควรโดยไม่ได้เบียดเบียนขับไขเขาเราก็พักของเราไป เสร็จแล้วก็เช้าแล้วก็ถือบาตรออกเที่ยวบิณฑบาตใครให้กินเราก็ โชคดีหน่อยไม่กินก็อดไป เราก็ทำเพื่อ ให้ใจของเรามันชนะ ชนะอะไรชนะการยึดถือมั่นหมายมั่นกับไอ้เจ้าสังขารระยำระยำนี่เท่านั้นแหละ พอเราหลุดพ้นจากความยึดมั่นกับมันเราไม่กังวลกับมันเลยมันแค่ไอ้ถังขี้ตัวหนึ่งที่มันจะ พังยังไงมันจะอยู่มันยังไงมันจะเดือดร้อนมันยังไงก็ปล่อยหัวมัน ปล่อยทั้งตัวมันเลยนะ ไม่ยุ่งกับมันเลยใจเราก็สงบของเราสบายรอวันตายมึงพังเมื่อไหร่กูก็พ้นแล้ว ง่ายไหมล่ะ มันก็เป็นกิจของสงฆ์ ที่นักบวชทุกคน ที่เขาตั้งใจบวชเขาไม่ได้ตั้งใจบวชเพื่อมาก่อสร้าง ไม่ได้ตั้งใจบวชเพื่อมาสร้างสำนักสร้างวัดสร้างนู่นสร้างนี่ ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของเมื่อเรากิจของเรามันสำเร็จแล้ว เราจะไปอยู่ที่ไหน มันก็เป็นการให้ประโยชน์กับผลกับคนและสัตว์กับเทวดาและท่านทั้งหลายที่ตรงนั้น พอเราไปอยู่ที่นั่น เขาเห็นว่าเรามีประโยชน์เขาก็คนขั้นเทวดา ทั้งหลายเขาก็จะไปโดนใจลูกหลานเขาเฮ้ยมึงมาเฮ้ยเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญ พระองค์เนี่ยจะอยู่ตรงนั้นแต่เป็นเนื้อนาบุญว่ามึงมาพบมาเจอเขาก็พายมาเจอจนได้ เจอเขาก็มาเดี๋ยวเห็นท่านไอ้นั่นเห็นท่านนี่ปาลบผมนี่ดิฉันขอท่านอนุญาตท่านสร้างไอ้นี่นะเจ้าคะสร้างนั่นนะเจ้าคะเขาก็ทำทำไป พระท่านก็จะให้อะไร ให้สิ่งที่เป็นอานิสงส์ในสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้ความดีเขาตอบกลับไปให้เขาได้มีมรรคมีผลเพราะว่าท่านได้มรรคได้ผลแล้วนี่ ท่านก็ต้องให้มรรคให้ผลกับคนที่เขามาสู่ท่านถูกไหมล่ะใครอยากได้มรรคผลก็เต็มที่ใครไม่อยากได้มรรคได้ผลอยากได้สวรรค์เอามึงเอาสวรรค์ไป ไอ้มึงทำไม่ดีท่านก็ไม่เอา เพราะว่ามึงจะตกนรกหนักกว่าเดิมมึงไม่กูไม่เอา ท่านก็จะตรงไปตรงมา ไม่ปล่อยให้คนมาลงนรก แต่ถ้าคนอยากลงท่านก็ไม่ห้าม อย่างนั้น แต่เมื่อมาสู่ท่านท่านก็ต้องการให้คนไปให้พ้นไม่ต้องการกลับมาเกิด ในข้อปฏิบัติของท่านก็ดีความรู้ที่ท่านศึกษามาจนจิตใจของท่านเข้าใจแจ่มแจ้งในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ดีอันนั้นแหละ มันเป็นสิ่งที่เหล่าเทวดานางฟ้าหรือว่าสัตบุรุษทั้งหลายและผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาในพระศาสนาเขาอยากพบเขาอยากได้ เขาก็เที่ยวไปจาริกไปเจอไปพบไปเห็นแต่เขาไม่เห็นได้ด้วย คนอื่นแนะนำก็อาศัยบุญที่เขาเกื้อกูลกันมาเดี๋ยวก็มีจังหวะไปรู้ไปข่าวอาจจะไปเจอนั่นใครพูดอะไรไปเห็นอะไรนะก็ไปเจอกัน ในเรื่องราวเหล่านี้พระที่ท่านปฏิบัติของท่านได้ไม่ต้องมากังวลต่อ กำลังความชั่วของจิตจะมาทำลายความสุขสงบภายในใจแล้วนะ ท่านอยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าท่านไม่มีกิจต้องมาสงเคราะห์ใครท่านก็อยู่ท่านคนเดียว ในป่าไม่มีใครกล้ายุ่งกับท่าน เข้าไปก็ไม่เจอท่านเดี๋ยวท่านก็เดินก้าวสองก้าวก็เข้าป่าลึกไปแล้วแกก็เดินไม่ทัน อย่างเงี้ย ถ้าองค์ไหนท่านมีหนี้ต่อกันท่านก็ต้องออกมา เดี๋ยวก็ต้องจอดที่ใดที่หนึ่ง จอดแล้วคนเขาก็เริ่มไหลมาเทมามึงมากูมาเดี๋ยวคนก็ไปเล่ากันติดต่อกันไหมเทวดาก็ไปดลใจองค์นั้นคนนั้นคนนี้ไปมาสร้างบารมีก็กลับมาพระที่พระท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบว่ามาสร้างบุญบารมีกันเว้ย เอ้ท่านเป็นเนื้อนาบุญเทวดารู้นี่ พ่อแม่ทั้งหลายที่เป็นเทวดารักษาตัวเราท่านทราบใช่ไหมล่ะท่านก็จะดลจิตดลใจให้มากันถ้าเกื้อกูลกันมาท่านก็เกื้อกูลกันไป นั่นหน้าที่ของพระ ไม่มีความสำคัญที่ต้องไปเน้นเรื่องที่จะแบกภาระกับการก่อสร้างที่อยู่อาศัยและยุบยับเยอะแยะ มันเหนื่อย แล้วภาระเหนื่อย แล้วพระก็เครียดพระก็กังวลต่อการก่อสร้างไม่มีนั่นเดี๋ยวไม่มีนี่ต้องมีไอ้นั่นต้องมีไอ้นี่ยุ่งไหม ยุ่งคราวนี้ว่าตัวพระเองไม่ได้อยากยุ่งแต่คนไม่ใช่พระมันยุ่ง ยุ่งอยากให้พระไปทำนั่นอยากให้พระไปทำนี่ พระก็ตายห่านะสิ จิตของตัวเราก็อยากจะนิ่งสบายอยากจะทำใจของเราอยากจะจาริกไปนู่นไปนี่ไปไม่ได้ซะแล้ว ทีเนี้ย เสร็จเลย แต่โชคร้ายหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าพระองค์นั้นเนี่ยจะมีกำลัง ช่วยเหลือพระศาสนาในเบื้องหน้านะ แต่ว่ามารมาเอาซะตอนแล้วตอนต้นที่ยังไม่จบกิจพระศาสนานะเป๋ไปเป๋มาไม่รักหนาเท่าไหร่สึก ก็โดนโดนสึกผู้หญิงเอาไปเจ๊ยะซะ หมดกัน ไอ้เรื่องนี้มันมีเยอะ ก็ว่าคติของนักบวชต้องทำกิจของตนให้จบกิจซะก่อน เรื่องอื่นไม่ใช่ธุระนั้นจะมาบวชทำเกลือ ทำเกลือก็ไม่ได้ บวชให้เหนื่อยนะ เราอุตส่าห์ทิ้งแล้วนะ มาเนี่ยมันแสนจะสบายแล้วนะ เธอรู้ไหมความเป็นพระมันเป็นความสุขสบายที่สุดและในการเกิดเป็นมนุษย์ บ้านก็ไม่ต้องซื้อ ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ อะไรก็ไม่ต้องหา มีแต่ตีน เดินไป ใช่ไหมล่ะเอาเหาะมาได้เราก็เดินแล้วไป มีบาตรใบหิ้วพาดบ่าแล้วไปแล้วก็ไปแล้วไปจีวรชุดเดียวไปเคอเคอขาขาแล้วก็ไปของเราอย่างนี้ อยู่ตรงไหนเราก็อยู่ได้ทุกที่ที่ไหนไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของเราก็อยู่โคนต้นไม้ก็ได้ ตรงไหนก็อยู่ไปถ้าตรงนั้นไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของเขานะเขาไม่ไล่เราก็อยู่ของเราไปชั่วครั้งชั่วคืน เดี๋ยวเราก็ ตัวเองตัวเองแล้วต่อไป จนฝ่าไปเจอสัปปายะที่เหมาะสมเออมีน้ำทานดีมีต้นไม้ร่มรื่นพอสงบสงัดปราศจากคนเข้ามาวุ่นวายจอแจวุ่นวายกับเรานะเราก็เดินปฏิบัติของเรานั่งจงนั่งมั่งเดินมั่งพิจารณาธรรมแล้วมั่งใคร่ครวญในธรรมของเราไปวันคืนล่วงไปแล้วก็ทำไป อยู่ในถ้ำในป่องในป่าแล้วก็ทำไป ทำจนฝ่าใจของเรามันจะชนะแล้ว ตอนนี้จะออกจากป่าหรือไม่ออกจากป่าผู้ที่จบกิจแล้วเขารู้เอง ว่าเขามีหน้าที่ต้องทำไหมหรือว่าไม่มีหนี้มีสินกับใครมาหรือเปล่าเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรหรือไม่ต้องทำอะไรเอง พระที่เขาบวชมาเขาต้องมีกิจที่ต้องถึงต้องทำอย่างนี้ทุกองค์ ไม่เว้นใคร หากจะเว้นก็เว้นเฉพาะพระที่นั่นปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโพธิสัตว์ แต่พระโพธิสัตว์ที่คิดจะบวชเพื่อจะมาสงเคราะห์ส่วนใหญ่เป็นพระโพธิสัตว์ที่ใกล้จะเต็มแล้ว เขาจึงจะมาบวชในพระศาสนาเพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีความมั่นคงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงแล้ว จึงได้รักษาวินัย รักษาความเป็นสมณะรักษาสิ่งที่ดีที่สุดในความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล จึงอยู่ในสภาพก็เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมรอที่จะได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการได้ในไม่ช้า ก็จึงมีความเข้มงวดต่อการเป็นสมณะพรั่งพร้อมด้วยจริยาวัตรอันงดงามพรั่งพร้อมด้วยวิชาต่างๆที่ได้ศึกษามาตามที่พระพุทธเจ้าสอนทุกอย่างนะแล้วก็สอนเป๊ะตามนั้น พระเจ้าตรัสยังไงท่านก็ตรัสกล่าวอย่างนั้นว่าไปตามนั้นอย่างหลวงปู่ปานสอนมาแล้วอย่างเนี้ยท่านก็สอนอย่างสิ่งที่ท่านปฏิบัติได้ก็ครูบาอาจารย์องค์ผู้ไหนล่ะท่านองค์ใดที่เป็นคู่บุญบารมีสะสมความดีกันมาก่อนนะท่านก็ได้ความรู้มาเต็มๆอย่างนั้นแหละ จึงกล่าวได้ว่า ท่านอยู่ก็เพื่อสงเคราะห์ คนทั้งหลาย คนที่ติดตามท่านมาเพราะว่าจะได้เป็นผู้ที่ร่วมความดีของท่านต่อไปในอนาคตใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็มีน้อยองค์ที่จะมีกำลังใจอย่างพระโพธิสัตว์ แล้วก็มีกำลังใจใกล้จะเต็ม ที่จะอยู่ในเพศของภาวะของนักบวชได้ นอกนั้นพระโพธิสัตว์ส่วนใหญ่ก็เป็นฆราวาส กำลังใจยังไม่พอนะเขาก็เป็นอย่างฆราวาสถ้าบวชก็ไม่นานก็ต้องสึก ที่เหลือก็คือคนที่เข้ามาเป็นสาวก ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เขาก็บวชในพระศาสนาไป ไอ้ส่วนที่มาบวชด้วยเหตุอื่นไอ้นั่นไม่ถือว่าอยู่ในเขตพระศาสนา นอกเขตพระศาสนาเพราะว่าไม่มีคติ คติไม่ได้เป็นไปตามที่พระพุทธศาสนาต้องการเพราะคนที่บวชเขาละแล้ว ละแล้วจะมาแบกให้มันหนักทำเกลือ นี่ทำเกลืออีกแล้วถ้าจะเค็มนะเนี่ย ยังไง เราต้องเข้มแข็งเราไม่เอาไม่เอา เรายังไม่ดีไม่เท่า เราไปทำของเรา ไปหาความรู้ปฏิบัติให้มันตรงกับจริตนิสัยเราทำไปลุยไปมันตายเป็นตายกูไม่ได้กูไม่เลิก อย่างนี้ที่ท่าน นะเรามันถึงจะ สมกับเรามาบวชเพราะว่า ถ้าบวชเราต้องมาเป็นขี้ข้าคนกูจะบวชทำไมวะเนี่ย เป็นฆราวาสเราจะเป็นนายเขาได้ ไม่ต้องตามใจใครไม่ต้องคอยให้ใครมาบังคับเราไม่ต้องคอยมาจู้จี้ชีวิตของเราถูกไหมล่ะ เออเราก็ไปได้เพราะเราเป็นฆราวาสทำอะไรก็ได้ แต่มาเป็นพระ ท่านต้องอย่างนั้นท่านต้องแบบนี้ท่านต้องแบบนั้นตาย เราก็ตายเราไม่ต้องทำอะไร จะเจริญสมณะทำให้สบายหน่อย ท่าน แน่น้ำไม่มี ท่านไฟไม่มา ท่านอันนี้ก็ไม่สร้างไอ้นี่ก็ไม่มีอย่างเงี้ย ทำไงดีเงินก็ไม่พอ ตาย อยู่ดีๆนะพระต้องเป็นหนี้ และอยู่ดีๆมีหนี้เยอะๆพระก็ต้องฆ่าตัวตาย ไม่มีเงินใช้หนี้ เออไอ้นี่เราจะบวชทำไมวะเนี่ย เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจเหตุผลของคนที่เขาบวช เรารู้แต่ว่าการบวชคือการที่เราอยู่อย่างอย่างมีความสุขมากเพราะหนึ่งเราไม่มีภาระเราไม่มีเรื่องบีบคั้นจิตใจเรามีเรื่องเดียวคือกิจของเราที่เราตั้งใจอยากจะทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เรามีอยู่ เรามีเท่านี้เราไม่อยากยุ่งกับใครเลย ไม่อยากจะไปเสวนาให้เสียเวลาในแทบจะวินาทีเดียวเราก็ไม่อยากจะเสียเวลาของเราเพราะว่า ผลของเราเรายังไม่ได้อะไรเลย ถูกไหมล่ะท่าน อย่างนั้นนะตัดสินใจให้แน่วแน่สิใครจะถวายแล้วก็ถวายโยมอยู่เองก็แล้วกันฉันไปแล้ว เออ ง่ายไม่ยากเราไม่ต้องไปแคร์ใครไม่ต้องไปกังวลใครจะคิดยังไง เราเป็นลูกพระพุทธเจ้า เราบวชมาได้มามาเป็นลูกหลานใครเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าองค์เดียว เราก็เดินตามพี่ของเราพี่ก็เป็นเราเป็นพระอริยะเขาเดินกันยังไงเราก็เดินไปอย่างนั้น ท่านทำอะไรท่านทำแบบไหนเราก็ทำของเราแบบนั้นไปไม่ถึงกูก็ตายก็จบกันแค่ตายนั่นแหละ ไม่ได้ก็มารู้ไป อย่างนี้สนุกกว่าไหม มันสมกับการที่เราปลงหัวทุกวันผมผมมันทุกวัน ทุกสิบห้าค่ำต้องนั่งผมศีรษะหัวมันเหน่งเหน่งเหน่งเงี้ย แล้วเราไม่อายยังไง เรามานั่งเหนื่อยนั่งบ้าไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องและตัวเราก็ยัง ยังไม่ได้อะไรในพระศาสนาไม่เอาดีกว่า อย่างนี้นุ่งกางเกงดีกว่ามั้ง ยังเตะคนได้บ้างโมโหก็เตะคนได้ ไอ้นี่โมโหเตะมันไม่ได้เดี๋ยวหาว่าเราไม่สำรวมในอินทรีย์สังวร ใช่ไหมล่ะเออ